เลยนะครับ ถ้าเกิดมันช็อตตรงนี้ฟิวส์ตรงนั้นก็จะตัดนะครับ เราใส่ไปให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไอตัวสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะสปอตไลท์ตัวนี้จะเป็นLED นะครับ สว่างมากเลยนะฮะเราจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะฮะ ไอตัวนี้ เปิดนะครับ ตัวนี้เปิดสปอตไลท์เห็นไหมครับสปอตไลท์ก็จะออกนะฮะ สว่างนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ เราจะเป็นไฟสปอตไลท์เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนระบบให้เราเพื่อที่จะ ให้กระพริบนะฮะ ฉุกเฉินนะครับ ผมเลยต่อเป็นสวิตช์ให้เป็น2ตัวนะครับ เวลาใช้จะได้ง่ายนะฮะอันนี้ถ้าเราไม่ใช้ฉุกเฉินแล้วก็ปิดนะฮะ อันนี้เปิดสปอตไลท์แล้วถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดนะฮะ เปิดกุญแจรถของเราก็จะมีไฟหรี่อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไฟหรี่ LED นะฮะสว่างนะฮะตัวนี้ไฟท้ายนะฮะสว่างนะครับ ตอนนี้มันกลางวันมันก็เลยดูไม่ดี อันนี้เบรกนะฮะสว่างนะครับ เป็น LED นะเราใส่หลอด LED ใส่ ไฟเลี้ยวเนี่ย ผมไม่ ต่อให้นะครับ เพราะผมต่อไปแล้วมันมีปัญหากับระบบ ของรีเลย์ข้างในของรถ พี่นี่ครับ มันไม่สามารถที่จะมา ทำให้กระพริบ ได้นะครับ เพราะว่ารีเลย์มันอาจจะค่าของมันจะอ่อนหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมต่อเข้าไปแล้ว จะทำให้ ระบบรถนี่ช็อต หรือไม่ก็ หรี่ลง ผมก็เลยตัดออก ผมก็เลยไม่ต่อนะครับ ระบบไฟนะครับ ตัวนี้ <coughs> จะมีระบบเบรกระบบไฟท้ายระบบไฟหรี่อยู่แล้วครับ ไม่อันตรายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยวในรถมอเตอร์ไซค์ก็มีชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โอเค ไอตัวนี้ก็สวยนะครับ ที่เราทำขึ้นมาก็ปั๊มให้อย่างดีเลยนะใส่ลูกยาง กันรอยลูกยางครอบหมดเลยนะฮะเรียบลูกยางครอบหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางครอบ ก็คันนี้ คันแรกนะครับ ที่เราใส่ลูกยางครอบให้ทุกจุดเลย เพราะว่าเราเพิ่งสั่งลูกยางมานะครับ ผมก็เลยเตรียมให้เรียบร้อยเลย ลูกยางตัวนี้ <coughs> ใส่ทุกจุดเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถก็ เสร็จแล้วนะครับ แต่เหลือนิดๆหน่อยๆผมก็จะเก็บให้อีกทีหนึ่งตอนพี่ใกล้จะมาดูนู่นแหละผมจะเก็บให้เรียบร้อยกว่านี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะถอดเลยนะครับ ถอดเปลี่ยน ตัว กันล้มใส่นะครับ อันนี้ผมลองขี่แล้วโอ้ขี่สบายเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนกันล้มใส่ จะถอดพ่วงให้ดูเลย โอเค ใส่ขาตั้งแล้วนะครับ ถอดพ่วงนะครับ ทีนี้ก็จะมาถอดถอดเลยนะนิว นะฮะเราก็ถอดกันสะบัดนะครับ ถอดกันสะบัด กุญแจผมก็แถมให้นะครับ ถอดกันสะบัดได้เลย อันแรกนะครับ กันสะบัดไหนก็ถอดได้เลยนะ ถอดกันสะบัดแล้วก็ถอดจุดค้ำนะฮะใส่บล็อกถอดจุดค้ำ ถอด กันสะบัดก่อน จะได้ไปทีละขั้นตอน
อะไรเจอหน้าแล้วยิ้มน่ะ